นักขายมือใหม่หลายคนมักเชื่อว่าการจะขายสินค้าได้สักชิ้น จะต้องมีคำโกหก ถึงจะทำให้เราขายสินค้านั้นได้ นั่นเป็นความเชื่อที่ผิด การที่เราโกหกลูกค้าแล้วได้ขาย คุณจะได้ขายสินค้าชิ้นนั้นให้กับลูกค้าแค่ครั้งเดียว นั่นมันเป็นการขายที่ไม่ยั่งยืน ถ้าหากว่าวันนี้คุณอยากเป็นนักขายที่เก่ง เป็นนักขายที่ขายดี เป็นนักขายที่ยอดเยี่ยมขึ้น คุณจะต้องเป็นนักขายที่ตรงไปตรงมากับลูกค้า การตรงไปตรงมา มันจะทำให้คุณได้ขายชิ้นที่ 1 ชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 3 ถัดมา และมันอาจจะโชคดีถึงขนาดว่าคุณจะได้ขายชิ้นที่ 4 ชิ้นที่ 5 จากการบอกต่อของเขา เพราะการตรงไปตรงมายังไงก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการมากกว่าคำโกหก ถึงแม้ว่าการตรงไปตรงมา มันจะทำให้เขาเจ็บปวดบ้างเล็กน้อย ในการได้ในสิ่งที่เขาไม่พอใจที่จะได้ นักขายจงจำไว้ หากคุณอยากจะเป็นนักขายที่เก่ง และอยากจะเป็น top sales สำเร็จในอาชีพเซลล์ได้อย่างยั่งยืน คุณจะต้องตรงไปตรงมากับลูกค้า แล้วเรามายกระดับและพัฒนางานขายไปด้วยกัน